โดนปลาอะไรวะเนี่ยปลามังมั้ง มีตะเพียน หางแดง โอ้ย จะข้ามยังไงวะเนี่ย ผมก็กลับสวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับอยู่กับผมนะครับอยู่ในแม่น้ำสิงห์ตกปลาอีกแล้วนะครับเราตกปลาตะเพียนอีกแล้วนะครับ แต่ทาง ช่างยาก ลำบากยิ่งนัก นะครับต้องใช้จิตสัมผัสในการเดิน วันนี้ก็ถ้าเกิดเจอปลาหมอก็จะเก็บปลาหมอด้วยนะเพราะว่าเอ่อคลิปก่อนหน้านั้นมีคอมเมนต์เยอะมากว่าปลาหมอก็อร่อยนะครับ เดี๋ยวเราก็ถ้าได้ก็จะเก็บไปด้วยนะ เดี๋ยวจะถึงฝั่งแล้วท่านผู้ชม จิตสัมผัสในการเดินเราต้องอันยอดเยี่ยมนะครับ น้ำขึ้นมากเลย น้ำขึ้นอย่างเยอะ ชุบอุ้ยรอดเว้ย
เอาแล้วครับผู้ชมมารอลุ้นกันนะว่าคลิปนี้จะได้ปลาหมอบ้างหรือเปล่านะครับ แต่คลิปที่แล้วเราก็ได้กันหลายตัวนะปลาหมอ แต่เราไม่ได้เอาเลยนะ คลิปนี้ถ้าได้เราก็จะเก็บนะครับ ตามคำแนะนำของนะหลายๆท่านที่บอกว่าปลาหมอก็อร่อยเหมือนกันนะครับ ก็เราลุ้นกันนะว่าคลิปนี้จะได้ไหมนะครับ ได้ก็เก็บนะครับ นั่นนี่มีอาการตอดนี่นี่ตอด ตอดตอดจมแล้วจมแล้ว
โดนปลาอะไร ตะเพียน เรียบร้อยใส่กำลังทอด
มา ตามดูกันต่อนะครับ ตัวแรกเป็นตะเพียนนะครับ ก็ดูต่อไปว่าจะมีปลาเข้ามากินอีกไหมนะครับ จะหาหมอโคสักห้าหกตัวนะ ถ้าได้นะ หรือว่าหมอ ลองไปทอดที่อร่อยจริงไหมนะครับ ตอดเว้ย เฮ้ย มีตอดเว้ย เฮ้ย จมแล้วโดน
โอ้โห ปลาหมอโคผู้ชมมีผู้ชมหลายท่านนะบอกว่าไอ้นี่ก็ทอดอร่อยเหมือนกันนะเดี๋ยวลองเอาไปสักหน่อยนะครับ หมอโคนะ ทุ่นเดินนี่นะ ปลาอะไรอ่ะ โอ้ยปลาหมอ นี่ปลาหมอไทย ไม่ใช่ปลาหมอไม่ใช่ปลาหมอโค เก็บนะครับปลาหมอก็เก็บ
ชมตามต่อนะครับ ได้ปลาหมอมาสองแต้มนะครับปลาหมอโคกับปลาหมอไทยนะครับ มาตามต่อนะครับมันต้องมีอีกแน่นะครับ มารอดูกันนะครับ หย่อนไปก่อนเลย เฮ้ยอุ้ยข้างล่างตะเพียนมาเพียบเลย อุ้ยโฉบโฉบเอาไม่เห็น ดึงแล้ว ดึงมาแล้วนี่โดนอะไรตะเพียนนั่นไง
ตะเพียน ตะเพียนมาแล้วจ้า
มาชมกันต่อนะครับเมื่อกี้ตะเพียนมาเป็นฝูงเลยนะครับมันจะกินอีกไหมแต่ต้องรีบตกนะครับก่อนที่มันฝูงมันจะหายเฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว อมไปแล้วใช่วะเหยื่อหายแล้วมองไม่เห็นเหยื่อแล้วนี่ นั่นไงโดนว่าแล้วตะเพียนอีกแล้วมาเป็นฝูงอย่างนี้ไม่โดนได้ไง
อะไรตะเพียนอีกแล้วตะเพียนอีกแล้วท่านผู้ชม เดี๋ยวเราต้องแหวกปล่องใหม่หรือเปล่าวะเนี่ย
มา นี่ตะเพียนเข้าดีจะได้แต่ปลาหมอเพิ่มไหมเนี่ยนั่นนะ นั่นนะลากนี่ปลาอะไรเอ้ยนี่ดึงปลาหมอเออนั่นไงโหปิวเลยปลาหมอ
โอ้ยปลาหมอกินเบ็ดใครไม่รู้ด้วยนี่ ผู้ชมไอ้ตัวนี้มันกินเบ็ดใครขาดมาไม่รู้เว้ย นี่ สองเส้นเลยนะเชือก อันนี้เส้นใหญ่นะครับเนี่ยอันที่เนี้ยนิ้วเนี้ยเส้นใหญ่ ไม่โฟกัสอีก นี่เส้นใหญ่ของผมเส้นเล็กนะ <laughs> แน่นอนว่ะ
มาคลิปนี้บทจะได้ก็ได้จริงนะปลาหมอหย่อนเหยื่อไปแล้วนะครับ นี่ ปลาหมอตัวดีดีๆนะเมื่อกี้ก็แม่งกินทีเดียวสองเอ็นเลยไอ้เหี้ยกินของใครมาก็ไม่รู้ เออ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 ทุนมีอาการมีอาการเอ้ยเอ้ยดอมแล้วนี่เนี่ยโดนปลาหมออีกแล้วมึงเนี่ยนั่นไง
ปลาหมออีกแล้ว ปลาหมออีกแล้ว นี่เดี๋ยวเก็บทอดเลยปลาหมอ ครับ ตัวดีซะด้วยนะปลาหมอ เดี๋ยวไปลงกับหมอโคนะ
มาชมต่อมาชมแหมได้ตามต้องการเลยนะเนี่ยปลาหมอเข้าดีนะวันนี้ นี่อันนี้อันนี้ตอดอันนี้ตอดอย่างนี้น่าจะเป็นปลาหมอนะเนี่ยถ้าเป็นพวกกำมังตะเพียนมันจะจมไปแล้วเนี่ย ใช่ไหมเฮ้ยนี่ไปแล้วนั่นไงว่าหมอเยี่ยวเจ๋ว
ปลาหมออีกแล้ว เฮ้ย ปลาหมออีกแล้วว่ะ ปลาหมอก็ปลาหมอเก็บแม่มเลยครับทอดนะครับเห็นคอมเมนต์บอกอร่อยนะ
มาทำกันต่อนะครับอืมโยนเหยื่อไป เข้าดีนะปลาหมอเนี่ยนะครับเฮ้ย เฮ้ยมันมีปลาอะไรวิ่งมากินไปแล้วเนี่ยไปแล้วเนี่ยเฮ้ยมึงเหยื่อหายไปแล้วปลาหมอแน่เลย ใช่ไหม นั่นไงเรียบร้อย
โอ้โหหมอโค นี่ ชม ไอหมอโคตัวสวยๆอีกแล้วนะครับ นี่นะ เก็บนะเก็บนะตอนนี้คอมเมนต์คลิปที่แล้วนะครับ เพราะว่า ทอดอร่อยนะครับ เดี๋ยวจัดการเลยนะ
คลิปนี้เหมือนจะได้ตามเป้านะครับผู้ชม ปลาหมอกับปลาหมอคูเข้าดีมากเลยนะ ตอนแรกตะเพียนเข้าเป็นฝูงนะ หายไปแล้ว นะครับ ปลาหมอน่าจะเข้ามาแทนที่นะเนี่ย เฮ้ย ไม่เป็นไรนะครับ ได้ทอดแล้วเฮ้ย ลาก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  จบแล้ว เอ้ยเอ้ยนั่นไงโดนตะเพียนแน่เลยตัวเนี้ยนะครับ อย่างนี้ตะเพียนแน่เลยเอาผู้ชายด้วย
เพียน เพียนหาง สวยงาม อืม โอ้ไอแปบ อือหือ ปลาแปบ ไอ้นี่ขาโคตรเหม็นเลยอะปลาแปบอะ โอ้ปลาหมออีกแล้ว
อ่ะผู้ชมนะครับฝนเริ่มลงเม็ดแล้วนะครับเวลาจะตกอีกสักสองสามตัวนะ ก็พอกลับนะครับ
เฮ้ยหยุดตกสักที
ได้ตะเพียนกับปลาหมอเยอะแล้วนะครับ เดี๋ยวข้ามสะพานไม่ได้นะฝนตกเยอะเดี๋ยวข้ามยากนะครับ สะพานมันเล็กนิดเดียวนะครับ แค่นิดเดียวเองนะครับ เดี๋ยวลื่นลงน้ำจบเลย เฮ้ยกินแล้ว
โดนปลาอะไรวะเนี่ยปลามังมั้ง นี่ตะเพียน หางแดง นี่ตะเพียนหางแดง สวยงาม ฝนตกอีกแล้ว
อ่ะผู้ชมเดี๋ยวหาอีกตัวเดียวพอนะ เดี๋ยวจะกลับไม่ได้นะฝนมันลงเริ่มจะหน้าเม็ดแล้วสะพานมันเล็กนิดเดียวนะ เดี๋ยวมันจะลื่นลงน้ำนะครับ ยืนเฉยๆก็แทบจะล้นสะพานแล้วนะครับ และแถมจมน้ำด้วยไม่ไหวนะเดี๋ยวไม่คุ้มโทรศัพท์เปียกนะครับ ไปอีกตัวเดียวพอ มีอาการลาก ลากอย่างนี้จะเป็นหมอโควะ ใช่ไหมใช่ด้วย
โอ้ โหแยะ
อ่าผู้ชมต้องขอตัวกลับก่อนนะครับ พอนะครับ เดี๋ยวข้ามสะพานไม่ได้นะ ฝนเริ่มหนาเม็ดแล้วนะครับ เดี๋ยวข้ามสะพานลื่นไม่ไหวนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ